ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่องริต้าคิทแคท แล้ววันนี้นะคะเรากลับมาอีกแล้วเกม Roblox นั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะชื่อ map Brookhaven RP นะและวันนี้นะคะพี่ริต้าเนี่ยจะมาเล่นซ่อนแอบในแลบอัปเดตใหม่กับน้องๆ FC นั่นเองค่ะเย้ เนื่องจากว่าสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะเขาเพิ่งมีแลบนะคะ Laboratory นะคะอัปเดตใหม่มานะคะแล้วเราสังเกตเห็นว่าห้องเยอะมากน่าเล่นซ่อนแอบมากมันต้องยากมากๆแน่ๆน่าสนใจมากๆแน่ๆเลยนะคะแต่ไม่เป็นไรนะคะน่าสนใจแน่ๆเลยนะคะแล้ววันนี้นะคะ FC นะคะที่ร่วมจะมาเล่นซ่อนแอบกับพี่ริต้านะคะก็มีน้องยี่หวานนะคะน้องมีนน้องนามีนะคะน้องออมวชิน้องไอรินนะคะไอใจนะคะน้องพีรินชอบพิงไก่บูน้องอนุน้องเกรซี่สวยๆนะคะออรงออร่าโทมัสกระแตแล้วก็น้องพิมพ์นั่นเองนะคะเฮ้ยเพิ่งสังเกตเห็นว่าทุกคนใส่เสื้อริต้าคิทแคทกันหมดเลยโดยไม่ได้นัดหมายงงมากใครนะคะที่อยากเข้ามาร่วมเล่นกับพี่ริต้าแบบนี้นะคะอย่าลืมเข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทนะคะที่ IG พี่ริต้านะคะ IG rita_kitcat ตรงโปรไฟล์เนี่ยจะมีเขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทนะคะน้องจิ้มเข้าไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยนะคะเพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีไว้อัดคลิปกับพี่ริต้านั่นเองนะคะแล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทที่น้องๆทุกคนใส่อยู่ด้วยนะคะมี6สีนะคะชมพูฟ้าม่วงส้มแดงเขียวนะคะ7 Robux เท่านั้นวิธีการซื้อเนี่ยกดลิงก์ใต้คลิปนี้หรือจะกดไปที่ Roblox พี่ริต้าและคลิกเขาเขียนชันได้เลยนะโอเคค่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะเราไปเริ่มดูการเล่นซ่อนแอบในแลบอัปเดตใหม่กันเลยดีกว่าค่ะไปเราต้องมีรถกันสักหน่อยไหมใช่ค่ะรถทัวร์นะคะรถทัวร์เฮ้ยเอารถนั่งชิลเอารถนั่งชิลเดี๋ยวบอกโทมัสเอารถนั่งชิลโทมัสสร้างรถนั่งชิลให้หน่อยรถนั่งชิลไปบ้าน24รถนั่งชิลเหรอคะใช่ค่ะรถนั่งชิลไม่เคยทันเลยค่ะที่ตรงนั้นนี่มัน <laughs> น่าจะนั่งกันพอไหมโดยที่ไม่ต้องเข็นหรือต้องเข็นเข็นโอเคต้องเข็นค่ะขึ้นมาเลยโอเคเกรซี่ขึ้นมาได้ไหมอู้ทำไมน้องต้องอู่ด้วยนั่งชิลอยู่ริมท้ายรถ original นะคะไม่มาเล่นกับพี่ริต้าเลยนะคะไม่เจอมานานมากเลยนะคะหายไป80ล้านปีงงมากหายไปเลยนะคะ original คือมินนี่นั่นเองนะคะนั่งชิลอยู่ริมท้ายรถเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้เราจะเจอใครบ้างไม่เจอใครบ้างเจอกี่คนนะคะแอบกลัวนิดหน่อยเพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยจำได้ว่าหาเป็นชั่วโมงแต่ว่าครั้งนี้พี่ริต้าว่าจะจำกัดเวลาตัวเองในการหาแหละแบบว่าหาแล้วถ้าเกิดไม่เจอก็ขอคำใบ้เลยแล้วถ้าเกิดยังไม่เจออีกเราก็ใช้ท่าไม้ตายนะคะก็มานั่นแหละค่ะก็จะใช้ท่าไม้ตายก็คือทะลุเข้าไปหาและถ้าเกิดยังไม่หาไม่เจออีกก็คือต้องให้น้องเฉลยแหละเราจะไม่ฝืนต่อไปนะคะแอบได้เลยค่ะให้เวลาแอบ10นาทีพอไหม5นาทีพอแหละโอเคให้เวลาแอบ5นาทีค่ะแอบได้เลยค่ะ5นาทีนะคะเดี๋ยวเราจับเวลาก่อนให้เวลาแอบแค่5นาทีนะคะไม่งั้นเดี๋ยวเวลาบานปลายนะคะโอเค5นาที จับเวลาแล้วนะคะ5นาที เดี๋ยวเรานะคะกลับมาตอนที่น้องๆเนี่ยแอบเสร็จกันแล้วเลยดีกว่านะคะ ไป โอเคทุกคนตอนนี้นะคะ น้องๆทั้ง 12 คนนะคะ ได้ทำการแอบเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่ริต้าจะเข้าไปหาแล้วนะคะ 12 คน วันนี้ไม่เท่าไหร่นะคะ ครั้งที่แล้วแอบ 20 คนเลยโอ้โหพี่ริต้าหาที่ตาแฉะเลยนะคะ เราเริ่มจากข้างนอกกันก่อนเลยนะคะ ดูซิจะมีใครอยู่ข้างนอกไหมเราต้องเริ่มใช้รถเข็นตั้งแต่แรกเลยนะคะ ไม่งั้นเราจะเสียเวลาได้นะคะ 555 แต่คิดว่า 12 คนนี้น่าจะแอบที่ยากกันทุกคนนะคะ แล้วในนี้บอกได้เลยว่ายากมาก เล่นซ่อนแอบในนี้ค่ะ ยาก ไม่รู้ว่าเราจะหาทุกคนเจอไหมนะคะ ยากจริง อ้าว เฮ้ย อะไรเนี่ย ตกแมปค่ะ เอาเกสตกแมป เอาเข้าไปแอบใหม่ค่ะ อ่ะ เกสเข้าไปแอบใหม่ค่ะ คือจะบอกว่าก่อนที่พี่ริต้าจะเข้าไปหาใช่ไหม คือน้องตกแมปกันเยอะมาก บางทีจนบางทีพี่ริต้าก็คิดว่าน้องไปแอบที่ใหม่ที่มันไม่ต้องแบบตกแมปได้ไหมอ่ะ เพราะว่ามันเสียเวลาพี่ริต้าเหมือนกันนะ แบบพี่ริต้าต้องมาคอยหยุดให้น้องๆไปแอบใหม่ไปแอบใหม่ไปแอบใหม่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย น่าจะเสร็จแล้วปะโอเคพี่ริต้าเข้าไปหาได้แล้วนะคะ น้องๆน่าจะเสร็จแล้วพี่ริต้าขู่น้องเรียบร้อยแล้วหลังจากนี้ใครตกแมปอีกนะฮะ เสร็จพี่ริต้าแน่ๆ หมายถึงว่าไม่อนุญาตให้ตกแมปนะฮะ ก็คือใครตกแมปอีกพี่ริต้าขออนุญาตปรับแพ้เลย เพราะว่าไม่งั้นพี่ริต้าต้องมารอน้องๆนะคะ หลายๆรอบใหม่ๆไม่ไหวนะคะ ไม่ไหว น้องบอกใครกดเนี่ย หยุดพิมพ์ได้แล้วค่ะ พี่ริต้าเข้าไปหาแล้วนะคะ หยุดพิมพ์นะ เดี๋ยวถ้าเกิดตัวอักษรมันเข้าขึ้นมาไม่รู้นะคะ ขึ้นไม่ได้อะทำไงดีเราอาจจะต้องสร้างบันไดกลางอากาศมาบอก เราจะขึ้นไปดูยังไงอะทุกคน นั่นสิ ขึ้นไปดูยังไงดี อยากหาให้ทั่วค่ะ โดยเฉพาะข้างบน มันมีอะไรที่มันสามารถยึดเหนี่ยวได้ไหมอะ ขึ้นไม่ได้อะ เดี๋ยวนะ เอ้ย ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้น่าจะขึ้นได้ นี่ ตรงนี้ขึ้นได้ แต่เราเนี่ยแหละขึ้นไม่ได้ โอเค อันนี้น่าจะขึ้นได้แหละ ขึ้นได้ค่ะ มีใครแอบในนี้ไหม ไม่มี ตรงนี้มันดูเป็นสถานที่ที่ไม่น่าจะแอบได้นะคะ ไม่รู้เผื่อฟุกมันมีคนขึ้นมา เราต้องหาให้ละเอียดนะคะ คนก็น้อยอยู่แล้วนะคะวันนี้ โอเค ในนี้ไม่มีใครค่ะ ไม่มีจริงๆ มืดแปดด้าน โอเค งั้นเราไปหาข้างในกันเถอะ ข้างหน้าบ้านรอบๆบ้านอะไรเราหมดแล้วนะคะ เข้ามาหาในนี้เลย ที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด เพราะฉะนั้นมีคนนั่งอยู่ในเก้าอี้มีไหม <laughs> ตลกเลยฮะ ใครนั่งอยู่ในเก้าอี้นี้ โอเค เรามาเริ่มกันที่ชั้นนี้กันก่อน หาอย่างละเอียดเก้าอี้ทุกตัวนะคะ ห้ามพลาด เพราะเราจะได้ไม่ต้องกลับมาอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วที่ที่อันตรายที่สุดก็มักจะเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุด เราจะมีโอกาส เอ้ย เมื่อกี้เหมือนยกใครได้เลยแต่ไม่มีใช่ปะในนี้มีใครไหม ไม่มี ในนี้อะน้อง ทำไมพี่ริต้าได้ยินเสียงคนเดินตลอดเวลา ผีหลอกเหรอฮะ ในตู้เกม นี่ ห ทุกส่วนนะคะ ในตู้เกมน้องก็อาจจะมาแอบ ได้ แต่ไม่มีโอเคแปลว่าน้องเนี่ยน่าจะอยู่ชั้นล่างกันหมดเอ้ยเจอแล้วคนนึงนี่ไงใครเนี่ยเจอหนึ่งเธอคือใครยี่หวาค่ะว้าจบเลยยี่หวาน่าสงสารจังเลยยี่หวา ต่อไปนะคะเราลงมาชั้นล่าง <laughs> เอ้ายี่หวาปะเอ้ายี่หวาไปเดินทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะหลอนแล้วพี่ลิต้างงแล้วใครเป็นใครน้องนะคะถ้าเกิดพี่ลิต้าเจอใครแล้วเนี่ยรบกวนออกไปจากตรงข้างในแลบนะคะไม่งั้นพี่ลิต้าหลอนจะไม่รู้เลยว่าแบบคนนี้คือหาเจอไปหรือยังนะอะไรอย่างนี้นะคะแถวนี้มีใครไหมเฮ้ยนี่เราแบบหามานานมากเราเจอแค่คนเดียวเองเมื่อกี้เห็นอะไรไหมแต่น้องน่าจะกบดานอยู่ ชั้นนี้กันหมดนะคะชั้นล่างเพราะมันดูแบบดูมีที่แอบที่สุดแหละมาห้องอะไรก่อนดีห้องเยอะมากเลยค่ะทุกคนอ่ะมาห้องนี้กันก่อนเลยดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวเราต้องไปที่ที่มันมีตู้เซฟด้วยน้องๆอาจจะกบดานกันอยู่ที่นั่นซึ่งไปยังไงก็จำไม่ได้เหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวเปิดคลิปตัวเองดู รีวิวสิ่งที่อัปเดตใหม่เอ้ยหาไม่เจออ่ะในนี้ไม่มีคนเอ๊ะหรือว่าอยู่ในนี้เป็นไปได้ปะไม่ได้ไม่ได้เพราะมันคนไม่สามารถลอยอยู่ในนี้ได้ไม่มีเราออกไปไอ้ตรงนี้ยังไงนะตู้เซฟจำไม่ได้ตู้เซฟคือห้องไหนไม่รู้จำไม่ได้เฮ้ยนี่เรายังไม่เจอใครเลยอะตายแล้วไม่ได้นะปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้นะ อันนี้คือห้องเก็บของ something มันต้องมีคนอยู่ มันต้องมีคนอยู่ในนี้สิจริงนะเอ้ยนี่ใคร เจอสองเล่นหนึ่งตาใช่ไหมคะใช่ค่ะใครเอ่ยนามิอ้า นามินะคะพิมพ์เป็นคนพิมพ์แต่ว่าพี่ริต้าไม่ได้ดูจากที่พิมพ์นะคะแค่เราเขียนไปแล้วเราก็เจอเองนะคะเพราะเราเก่งนั่นเองน้องน่าจะกบดานกันอยู่ตรง ตู้เซฟกันหมดแน่ๆเลยเชื่อป่ะถ้าเกิดพี่ริต้าบินไปจะต้องเจอใครแต่ว่ายังไม่ต้องบินก็ได้ แล้วนี่เข้ายังไงเข้ายังไงอะตรงเนี้ยตรงนี้ไม่ใช่ที่ที่มันมีตู้เซฟหรออันนี้มีใครไหมนี่เราทะลุเข้ามาหาอย่างนี้เลยนะคะเอ้ยเฮ้ยหลบหลบเหรอหลบหลบกบดานเหรอเนี่ย <laughs> ตลกจังอะไรอะ AFK ก่อนนะคะอ๋อตรงนี้เลยนะคะ แหม อุ้ยตรงนี้ก็มีค่ะโอ้โห ผีหลอกรอบด้านงงมาก เข้ายังไงตู้เซฟอยู่ห้องนู้น แปลว่าเราอาจจะต้องไปห้องนู้นค่ะโอเคนี่ค่ะห้องนี้แหละที่มีตู้เซฟ เดี๋ยวเราหาตรงนี้ก่อนบอกเลยว่าไอในพวกนั้นเนี่ย น้องนะคะอาจจะคิดว่าเนียนแต่บอกเลยว่าถ้าพี่ริต้าเนี่ยเจอไอห้องลับความลับอะไรแล้วสักอย่างหนึ่งเนี่ยบอกเลยว่าเนียนก็เนียนเถอะแต่พี่ริต้าก็เจอได้หมดค่ะเพราะว่าพี่ริต้าเคยมาห้องลับนี้แล้วนะคะตอนที่รีวิวสิ่งที่อัปเดตใหม่นะคะเพราะฉะนั้น ไม่เป็นอุปสรรคแน่นอน ตรงนี้เหมือนจะมีใครเลยแต่ไม่มีงงมาก แล้วคนหายไปไหนหมดตอนแรกยังนี่ค่ะ เจอแล้วเจอ3ค่ะ เธอคือใคร เจอ3ค่ะซูคือใคร ไอรีนค่ะ เจอไอรีน เจอไอรีนนะฮะ ตอนนี้เราเจอ3คนแล้ว ตรงนี้ด้วย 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 AFK ก่อนนะคะ คือใครเนี่ย หลุด ถ้าพี่ริต้าไอ้นี่ไปหลุด map แน่เลยอะใครอะเจอ4แต่เดินลงไปนี่หลุด map แน่ๆ เธอคือใครอะเอ้า โอ้โห อะไรเนี่ย หลุด map เลย โดนแกล้งนะคะ โดนแกล้ง โห น้องตกแต่งอะไรเนี่ย สวยงามตามท้องเรื่องเวอร์ อ้าว เปิดให้หน่อยค่ะ โอเค เจอ4ที่ห้องอะไรนะ เมื่อกี้คือห้องอะไร อ๋อ ห้องข้างๆ ก็คือห้องนี้ เราจะทำยังไงดี บอกยังไงให้น้องรู้ดีว่าเราเจอน้องแล้วอะเอ๊ะ ทุกคน ทุกคน สังเกตจะมีอะไรขยับอยู่ตรง เดี๋ยวทำไงดี น้องเขา AFK เลยไม่รู้ว่าเป็นใครนะคะ ก็เลยจะติดป้ายไว้ว่าเจอแล้วนะ พอน้อง AFK นะคะ <laughs> แขวนป้ายไว้เลย อ้าว เจอ5ค่ะ เจอ5ขอขอบคุณนะคะที่ล่วงลงมา ใครเนี่ย อุ๊ย พิลินนะคะ เจอพิลินกับไอคนนี้นะคะ เผลอหล่น แหม แหม เผลอหล่น แต่คนนี้เจอแล้วพี่ริต้าต้องติดป้ายอะไรสักอย่างแล้ว โอเค ติดป้าย โอเค เจอแล้วนะ ต่อไป เหมือนจะมีอีกคนนึงอะอยู่บนนั้น ขอทะลุไปดูหน่อย คิดว่านะคะ เหมือนเห็น หรือไม่มี หรือเขาคือคนที่เผลอหล่นลงมา แปลว่าในนี้ไม่มีใครอีกแล้วใช่ปะ ไม่มีแล้วแหละ เหมือนจะมีใครอีกแต่ไม่มีแล้ว แปลว่าตรงนี้มี5คน เนี่ยแหละ คือคนที่เราเห็น โอเค ตรงนี้ ตอนนี้พี่ลินบอกอยากขี่คอพี่ลิต้า ตอนนี้เจอแล้ว5คนนะคะ5คน ไป เราไปดูห้องต่อไปกัน ต่อไป มีคนแอบในตู้เซฟไหม ห้องนี้เราอาจจะหาไม่ได้แบบทั่วถึงมาก เอ๊ะ อ๋อ กล้องวงจรปิดคิดว่าขาคน ตกใจ ตอนนี้เราเจอแล้ว5คน ขาดอีก7คนนะคะเอ้ย เห็น โอ้ เห็นดิ้นดิ้นเมื่อกี้เลย เจอ6ค่ะ ใครอะน้องพิมพ์นะคะ โอเค 555 แถวนี้มีใครแอบอีกไหมเนี่ย อยากรู้เลยว่าโทมัสแอบที่ไหนนะคะ ต้องเป็นที่ที่ยากๆแน่ๆ พิมพ์มัวเต้น ใช่ค่ะ พิมพ์มัวแต่เต้นนะคะ ก็เลยทำให้พี่ริต้าเจอ ต้องขอบคุณน้องมากๆนะคะ ที่เต้น กล่องพวกนี้ล่ะ นั่น เจอแล้วค่ะ เจอ7นี่ โอ้โห วันนี้ฟอร์มเรามาดีมากๆ เธอคือใคร เอ้า อย่าเพิ่งออกไปสิ บอกก่อนคือใคร ออร่านะคะ ออร่า อุ้ย ปิดไฟทำไมเนี่ย มืดมาก อย่าปิดไฟสิ มืด ขี้โกงอ่ะ ปิดไฟ แถวนี้มีใครอีกไหมเนี่ย เผื่อยังมีคนเล็ดลอดนะฮะ สายตาของเราไป เล็ดลอดรถเข็นนี่แหละ ไม่ได้เล็ดลอดสายตา พี่ริต้าสงสัยพวกกล่องพวกนั้นค่ะ ทะลุไปเลยดีกว่า ขี้เกียจขึ้น <laughs> โอ้โห ก็อาจจะมีมาแอบได้แต่ไม่มีปะก็เห็นกันอยู่ไม่มีนะฮะ ไม่มีจริงปะเนี่ยไม่มีแหละถ้ามีก็คงต้องเจอแล้ว ตอนนี้ขาดอีก5คนนะฮะแล้วใครปิดไฟเนี่ยมืดมากเลย เปิดไฟไง จึ๊บโอเค ห้องนี้ไปแล้ว ห้องนี้ไปแล้ว ห้องไหนอีกอะ ห้องมันเยอะอะสับสน ว่าตรงนี้ตรงนั้นเดินไปหรือยัง น่าจะเดินไปหมดแล้วแต่ว่าไม่เจอน้องๆนะฮะ คิดว่าเดินไปหมดแล้วน้องๆคนที่เหลือไม่เจอ อีก5คนไปหลบกันอยู่ที่ไหนตอนนี้เราน่าจะไปทุกภาคส่วนแล้วด้วยอาจจะต้องใช้คำใบ้แล้วนะฮะขอคำใบ้น้องๆหาไม่เจอนะฮะห้องนี้มาดูแล้ว ห้องนี้กับห้องนั้นคือห้องเดียวกัน ห้องนี้มันจะไม่มีคนเลยจริงๆหรอจริงจังนะเนี่ยสงสัยนะไม่มีคนจริง หรือมันมีห้องลับที่เราไม่รู้อีกทะลุนะฮะฮ่าฮ่าฮ่าหายไปไหน5คน งงมากเจอแล้วนะ ยังจะ AFK ก่อนนะอยู่ตรงนี้เอ้ยตรงบันไดมีคนมาแอบไหม ไม่มีนะคะ น้องแอบตรงไหนอะ เฮ้ยมันมีไอ้ตรงใต้บันได ลืมมาหาอ๋อแต่ไม่มีคนอยู่ใต้บันไดเลยค่ะเอ๊ะ แล้วน้องไปไหนกัน เฮ้ยน้องจะแอบที่ไหนกันได้อะข้างบนเหรอ เฮ้ย นี่อะไรอะนี่ขนาดเราลงทุนอย่างนี้แล้วนะฮะ ยังหาน้องๆไม่เจอเลยนะฮะ แอบกันแนบเนียนมาก นี่พี่ริต้าแบบมาดูโครงสร้างหลังคาเลยอะ แบบต้องเจออะ ดูโครงสร้างหลังคาขนาดเนี้ย ต้องเจออะ ไม่เจอแฮะ อยู่ไหนกัน เดี๋ยวอาจจะต้องขอคำใบ้น้องๆนะคะว่าน้องๆอยู่ชั้นไหน ออกไปนอกบ้านก่อนเหลืออีก5คนตอนนี้พี่ริต้าขอคำใบ้5คนนะฮะหนูอยู่ชั้นล่างอนูบอกว่าอยู่ชั้นล่างนะคะอนูอยู่ชั้นล่าง คนอื่นล่ะคะ คนอื่นอยู่ชั้นไหนกันอนูอยู่ชั้นล่าง เหลือโทมัส ออมวชิโทมัสมีนอนูน่าจะเหลือแค่นี้4คนล่างอยู่ชั้นล่างกันหมดเลยแต่ทำไมพี่ริต้าไม่เจอ อ๋อน่าจะเหลือ3คนปะ คนที่ AFK อาจจะเป็นออมวชิหรือไม่ก็มีนมีนน่าจะยังไม่เจอวะเอาเป็นว่าทุกคนอยู่ชั้นล่างกันหมดพี่ริต้าจะได้ไม่ต้องหาชั้นแรกแล้วก็ไปมุดหาชั้นล่างเหมือนเดิม แต่มันไม่เจอนะทุกคนเราว่าเราพยายามแล้วนะแต่ว่าดูเหมือนจะไม่เจออะล่างค่ะมีนบอกอยู่ชั้นล่างแปลว่าคนที่ AFK คือออมวชิโอเคงั้นเราไปหาชั้นล่างกันเดินลงมาแล้วแต่ไม่เจอใครเลย แอบไหนนะ มันจะลอดเล็ดลอดสายตาพี่ริต้าไปได้อย่างไร น้องมีนบอกอ้าวตกแมปวาย มีนแพ้เลย ไม่แล้วค่ะพี่ริต้าจะไม่รออีกแล้วนะฮะ น้องบอกตกแมป เลือกที่แอบกันยังไงให้มันตกแมปเนี่ยเนาะน้องๆเอ๋ย เด็กที่แสนดีและน่ารักมีนแพ้ไปเลยค่ะหรือว่าจะแอบที่ลับกันหมดแต่พี่ริต้าว่าพี่ริต้าก็เข้าไปดูแล้วแต่มันไม่มีนะ นี่เราเดินเข้ามาในนี้ได้แล้ว ก็ไม่มีใครอยู่ดี เอ้ย เหมือนเห็น ใครกันที่เพิ่งเดินผ่าน เจอ ว้าวเจอแต่ว่าคำถามคือขึ้นไปยังไงเนี่ยเท่านั้นเอง เอ๊ะใครกันที่เพิ่งเดินผ่านเธอบอกว่าฉันนั้นไม่ดีไม่ควรทำ มันไปยังไงเนี่ยตรงเนี้ยน้องขึ้นไปแอบยังไงวะขึ้นมาทางไหนเนี่ยตรงเนี้ย โลกนี้ช่างสวยงามปั๊บปาดับปาห้องอ๋อห้องนี้เหรอ ห้องที่เป็นกรงโอเคเราลองไปดูห้องที่เป็นกรงแต่เจอน้องแล้วแต่ว่าไม่รู้เข้ายังไงนะฮะโอเคเราไปห้องที่เป็นกรงโลกนี้ช่างสวยงามปั๊บปาดับปา ต้องเจอนะฮะต้องเจอ มีนแพ้ไปแล้วนะฮะ แปลว่า เหลือไม่กี่คนแล้วแหละทุกคนเหลือแค่2คนคือโทมัสกับ นี่ไงเจอแต่ว่ามันขึ้นไปยังไงอาจจะต้องทำตัวเล็กๆก่อนฉัน ขึ้นไปไม่ได้เอ้ยเข้าไปไงอ่ะงงอ่ะเข้าไปยังไงเฮ้ยน้องมุดเข้ามาเหรอฮะเข้ามาไงอ่ะ ฝั่งนี้เหรอเข้าไปยังไงเนี่ยโอ้ยเข้าไม่ได้อ่ะแต่เอาเป็นว่าเจอแล้วได้ไหมโอ้ยเดี๋ยวเขียนออกมาก็ได้ โอ้ยเขียนออกมาไม่ได้อ่ะไม่อยากจะพาดกล้อง เขียนออกมาไม่ได้อ่ะอ๋อเตียงนอนใช้เตียงนอนใช้เตียงนอนเข้าใจแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าคิดว่าจะเล็ดลอดสายตาอันเฉียบแหลมของพี่ริต้าได้เหรอไม่เฉียบแหลมหรอกจริงๆแล้วพี่ริต้าง่วงเหรอคะนิดหน่อย <laughs> เห็นวางเตียงนอนก็เลยคิดว่าพี่ริต้าง่วง มันจะเข้าไปยังไงอ่ะ นี่เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว ไม่ได้ ไม่ได้ค่ะมันต่ำไปมันต่ำไปอ่ะโอ้โห กิ้งต้องเป็นตรงนี้เลย ขึ้นไปยังไงเนี่ยน้อง พี่ริต้าละเหนื่อย เหนื่อยใจโอ้ยเอาเป็นว่าออกมาเถอะค่ะเอาเป็นว่าพี่ริต้าเจอแล้วได้ไหมเฮ้ยได้ปะได้ปะ ไม่ได้เข้าไปยังไงอะเฮ้ยใครก็ได้ช่วยที นี่ต้องสร้างเตียงตรงนี้ให้ได้เอาตกแมปจบโอ้ ตกแมปประเทศไทยน้ำตาจะไหล โอ้โหอะไรกันครับเนี่ยเอาเป็นว่าน้องออกมาจากตรงนั้นเถอะค่ะเอาเป็นว่าพี่ริต้าเจอแล้วเดี๋ยวบอกน้อง ไม่ไหวนะฮะ คือ น้องอยู่ด้านไหน ไม่ได้จริงๆนะคะตกแมปด้วย เจอคนข้างในสีเขียวอะค่ะแต่เอาน้องหายปะวายตกแมปวายพี่ริต้าเจอหนูแล้วไม่ต้องเข้ามาก็ได้หนูรู้ตัว <laughs> ขำโทมัสนะคะคนตัวเขียวคือโทมัสใช่ไหมคะหนูอยู่ที่เดียวกับพี่โทมัสตอนนั้นอูอีอ๋อแต่น้องมีนตกแมปนะฮะก็เลยพลาดไปเลยไม่เป็นไรแล้วตรงนี้คนนี้ออกมาหรือยังฮะเจอแล้วนะคือพี่ริต้าเองอีกคนนึงค่ะทุกคนช่างคาใจนะฮะไปแอบอยู่ที่ใดก็คืออนูนั่นเองหาอนูไม่เจอนะคะอาจจะให้หนูไม่ได้ขี่คอพี่ริต้าอาจ จะต้องยอมอนูแล้วนะคะหาไม่เจอพี่ริต้ายอมกันง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอคะใช่ค่ะยอมกันง่ายๆอย่างเงี้ยแหละเพราะหาไม่เจอเอ๊ะหรือน้องอยู่ตรงนี้อันนี้มันคืออะไรเนี่ยงงนะเนาะคืออะไรไม่รู้แต่หาอนูไม่เจอ เหลืออนูคนเดียวใช่ไหมเพราะว่าน้องมีนก็ตกตายแล้วส่วนโทมัสก็พี่ริต้าเจอแล้วนะคะไอรินบอกหาต่อเลยค่ะถ้าอนูคนเดียวพี่ริต้าขอยอมแพ้นะคะเพราะว่าคิดว่าหาไม่เจอแล้วคิดว่าหาทั่วแล้วนะคะออมวชิน่าจะเจอแล้วแต่ AFK ช่วยหาได้ไหมคะไม่เอาอนูเฉลยเลยค่ะพี่ริต้ายอมมาอนูหนูอยู่ไหนลูกหนูอยู่ห้องไหนลูกหนูไปแอบแนบเนียนอยู่ตรงไหนเหมือนครั้งที่แล้วก็เป็นอนูป่ะที่แบบแอบแนบเนียนหนูอยู่ห้องไหนนั่งชิลอยู่ริมท้ายรถแล้วอนูอยู่สรุปอนูอยู่ไหนห้องที่ไอรีนมาเมื่อกี้อนูบอกว่าอยู่ชั้นล่าง แล้วชั้นล่างที่มันตรงไหนคะน้องบอกว่าอยู่ชั้นล่างฮะไหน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 น้องแอบตรงไหนฮะแล้วทำไมพี่ริต้าเข็นไม่ได้อะนั่งอยู่ ทำไมพี่ริต้าเข็นไม่ได้คะงงมากทำไมอะอนูทำยังไงให้อ๋อนั่งอยู่พี่ริต้าก็เลยเข็นออกไปไม่ได้โอ้โห โอ้โห แนบเนียนมากเกินเบอร์น้องคือไม่ต้องทำอะไรมากแต่ยิ่งใหญ่เวอร์ค่ะแล้วออมวชิอยู่ไหนคะน้องบอกว่ามันเข็นแล้วไม่ติดเลยชอบค่ะอ๋อ น้องนั่งเก้าอี้นะคะแล้วทำให้พี่ริต้าเข็นไม่ติดนั่นเองออมวชินะคะคือสรุปคนที่นอนแล้วเขียนว่า AFK พี่ริต้าเนี่ยเขาคือน้องเกรซเหรองงมากแต่เขาบอกว่าเขาไม่ใช่ออมวชินะคะแล้วก็ออมวชิเนี่ยเขาแอบตรงที่พี่โทมัสแอบซึ่งพี่โทมัสแอบตรงไหนนะตรงเนี้ยเหรออ๋อนอนอยู่ข้างบนโอ้โห แต่ทำไมพี่โอ้โหพี่ริต้าไม่เห็นเป็นไปได้เป็นไปได้โอ้โห อ๋อมันคนละที่กันหรือที่เดียวกันคนละที่กันก็เลยมองไม่เห็นเจอแล้วเจอแล้วเนียนมาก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 โอ้โหถือว่าวันนี้นะคะหาไม่เจอ2คนนะคะแต่ไม่เป็นไรเพราะน้องแนบเนียนมากจริงนะคะถือว่าน้องชนะพี่ริต้าไปเลยเย้ โอเคทุกคนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการมาเล่นซ่อนแอบนะคะ ในแลบอัปเดตใหม่นั่นเองนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้เนาะพี่ริต้าเจอประมาณกี่คนนะ10 คนมั้งนะคะ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็ช่วยกดไลค์และกด subscribe นะคะกดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจพี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะฝ่าย IG ด้วยนะคะ rita_kitcat แล้วก็ TikTok rita_kitcat นั่นเองนะ เพื่อที่น้องนะคะจะได้เข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทนะคะ ตรงโปรไฟล์ IG พี่ริต้านะคะ ที่เขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทน้องจิ้มเข้าไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยนะคะ เพื่อรับลิงก์เซอร์วิวไอคิวของริต้าแบบนี้นั่นเองนะคะแล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทที่น้องๆใส่อยู่ด้วยนะคะ มี 6 สีเลยนะ สีชมพูฟ้าม่วงส้มแดงเขียวนั่นเองนะคะ7 Robux เท่านั้นวิธีการซื้อเนี่ยกดลิงก์ใต้คลิปนี้เลยกดไปที่ Roblox พิริต้าและคลิกเข้าเคชั่นได้เลยนะ โอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย